สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่างขวัญอีกแล้วนะคะ ก่อนตัดเนาะเท่าที่ช่างขวัญดูเนื้อผมของน้องจริงๆน้องเป็นคนที่เนื้อผมสวยนะคะ เพราะว่าผมไม่บางแล้วก็ไม่หนาจนเกินไปนั่นเอง ผมเส้นเล็กนะคะ มีน้ำหนักพอสมควรนะคะ แต่เท่าที่ดูเนาะก่อนตัดนะ เราก็จะมีความเชื่อมของทรงนะคะ ยังไม่ค่อยเชื่อมทรงเท่าไหร่ แล้วก็ผมยังไม่เป็นทรงเท่าไหร่นะคะ ยังดูกระหล่อมกระแหลมอยู่นะคะสำหรับทรงก่อนตัดนะ เดี๋ยววันนี้นะคะ จะมาตัดเป็นทรงสไลด์ไล่ระดับแล้วก็สร้าง layer เนาะซึ่งวันนี้จะไม่เอา layer ขึ้นไปสูง เพราะว่าโจทย์น้องจะเก็บผมไว้มัดนะคะ ในกรณีที่ไม่ได้เซ็ตผมเนาะไม่ได้อยากให้ผมมันมัดยากประมาณนี้ค่ะ ก็คือถ้าทรงสไลด์ไล่ระดับเนี่ยถ้าเราสร้าง layer ไม่ขึ้นไปสูง แต่ว่า layer ที่ช่างช่างขวัญสร้างวันนี้ มันจะเป็น layer อยู่ที่ประมาณหนึ่งนิ้วครึ่งนะคะ ซึ่งความยาวในส่วนของด้านนอกมันก็จะไม่ขึ้นไปสั้น ไม่เหมือนพวกทรง wolf cut อะไรแบบนี้นะอ่าทรงสไลด์ไล่ระดับสร้าง layer ที่ไม่สูงเนี่ยมันก็จะแตกต่างจากทรง wolf cut แต่ลายเส้นของมันเนี่ยเวลาที่เราเซตทรงออกมาเนี่ยเราดูจากในส่วนของด้านหน้ามันจะมีความคล้ายๆกับ wolf cut นะคะ แต่มันก็จะไม่เหมือนนะแค่คล้ายๆนะคะ ซึ่ง ความผิวนะคะ ความผิวของ layer เนี่ยมีส่วนคล้าย ทรง wolf cut นะ แต่ว่าในส่วนของความสั้นของผมด้านนอกอันนี้คือแตกต่างนะคะ ซึ่งทรงนี้ก็เป็นอีกทรงหนึ่งเลยที่เหมาะมากๆกับสาวๆที่ไม่ต้องการให้ผมชั้นนอกอ่ะมันสั้นนะคะไม่ไม่ชอบให้ผมชั้นนอกเนี่ยในส่วนของด้านหลังนะคะ ให้มันสั้น ขึ้นไปเยอะเนี่ยก็คือช่างขวัญแนะนำทรงนี้เนาะแต่เราก็จะได้ทรงที่มันแลดูเป็น volume layer นะคะในส่วนของด้านหน้าเวลาที่เราเซตทรงเสร็จแล้ว ในส่วนของด้านหลังเนี่ยเวลาที่เราเซตทรงเสร็จแล้วทรงนี้มันก็จะออกสไตล์ตัว V นะคะสไลด์ตัว V นะคะก็คือพื้นฐานของทรงทรงนี้ คำว่ากรอบทรงเนี่ยมันจะเป็นทรงตัว V นะคะหรือว่าเราจะทำเป็นตัว U ก็ได้เหมือนกันนะคะแต่ตัว U เนี่ยความแหลมเขาเรียกว่าความแหลมของผมเนี่ยมันก็จะน้อยกว่าตัว V นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของลูกค้าแต่ละคนนะคะอย่างเคสนี้เพราะว่าลูกค้าคือไม่ได้เน้นในเรื่องของความยาว เพราะว่าอยากรักษาความยาวไว้นะคะแล้วก็อยากสไลด์แค่ในส่วนของกรอบหน้าแล้วก็สร้าง layer แค่นั้นเองนะคะ ซึ่งหลังหลังจากที่เราตัดเสร็จแล้วเราก็สังเกตว่าทรงผมมันก็จะมีระดับที่ต่อเนื่องมากขึ้นเนาะแล้วก็เป็นทรงมากขึ้นนะคะแล้วก็ที่สำคัญทรงเนี้ยเวลาอยู่บ้านนะเวลาที่เราแค่สระเป่าธรรมดาเนี่ยผมมันก็จะแลดูเป็นทรงแล้วก็ ทำให้ลูกค้าเนี่ยอยู่ที่บ้านเนี่ยลูกค้าสามารถเซ็ตผมได้เองง่ายๆนะคะ ยิ่งใครที่ใช้ตัวหนีบอยู่แล้วเนี่ยอยากจะบอกว่าเราหนีบแค่เพียงเล็กน้อย ใส่เซรั่มป้องกันก่อนหนีบหลังหนีบด้วยนะคะ เพื่อป้องกันความร้อนให้ผมของเรา แล้วก็ช่วยบำรุงให้ผมของเรานุ่มเนาะ เซรั่มขวดสีม่วงคุณสมบัติของน้องเขาก็คือช่วยป้องกันความร้อน อันนี้คืออันดับหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็ช่วยบำรุงให้ผมนุ่ม ช่วยให้เราหนีบผม ผมลงได้ง่ายขึ้น ช่วยให้เวลาที่เราหนีบผมเสร็จแล้วอ่าเวลาที่เรามาใส่อีกหนึ่งหยดเนี่ยมันจะช่วยให้ลายเส้นผิวๆของผมเนี่ยมันอยู่ได้นานนะคะ เหมือนทรงที่เราหนีบเนี่ยมันจะอยู่ได้นานขึ้นนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ซึ่งวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องนางแบบคนสวยของเรานะคะ ที่อนุญาตให้ช่างขวัญทำคลิปสั้นๆมาฝากทุกคนเนาะ สังเกตจากเห็นไหมคะ ระดับมันจะไล่ๆลงมาแล้วก็ความพลิ้วของเลเยอร์นะคะ ซึ่งทรงนี้ถ้าเอาไปม้วนรอนม้วนเกลียวเนี่ยลูกค้าอยู่บ้านทำเองได้สวยๆเลยนะคะ นี่เลยขวดนี้ใกล้หมดแล้วกระเทาะจนหมดขวดเลยนะคะ เพราะว่าใช้ดีนะคะ ช่างขวัญเองก็ใช้เองรวมไปถึงใช้ให้ลูกค้าที่ร้านด้วย และลูกค้าก็อุดหนุนเป็นประจำนะคะ เพราะว่าราคามันไม่แพงจริงๆนะทุกคน แล้วมันใช้แบบคุ้มค่านะคะ ขวดหนึ่งใช้ได้เกือบสองเดือนเลยนะคะเนี่ย ใช้ได้ทุกสภาพเส้นผมนะคะ แต่ว่าถ้าสาวๆคนไหนที่กังวลในเรื่องผมมัน เราก็ใส่ห่างโคนผมนิดนึงนะคะ ใส่แค่ช่วงกลางผมจนถึงปลายผมก็โอเคแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าสาวๆที่ผมฟูผมแห้งนะคะ อ่า ก็สามารถใส่ได้เลยทั้งหมดนะคะ รูปๆ รูปๆผมที่ชี้ๆตั้งๆได้นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะใส่ตรงที่โดนความร้อนตรงที่แบบ อ่าพลิ้วๆตรงนี้แล้วก็จับๆใส่ๆแบบนี้เนาะ มันก็จะช่วยให้ผมเนี่ยอยู่ทรงได้นานขึ้นนะคะ เวลาเราเซตทรงอยู่ที่บ้าน ทรงนี้แบบจะทำให้ดูเซอร์ๆก็สวยนะคะทุกคน เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ซึ่งเป็นทรงหนึ่งเลยนะคะที่นิยมแล้วก็เข้าได้กับทุกรูปหน้าเลยจริงๆก็ว่าได้ เพียงแต่ว่าระดับในส่วนของด้านหน้าเนี่ยอยู่ที่ลูกค้าต้องการตั้งแต่ตรงไหนลงไปแค่นั้นเองเนาะ เพราะว่ารูปหน้าแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ความต้องการของแต่ละคนก็ต่างกันนะคะ อยู่ที่เราชอบนั่นเองนะคะ ช่างมีหน้าที่ทำตามในสิ่งที่ลูกค้าอยากได้แค่นั้นเองนะ ในส่วนของด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ไม่มีใครช่วยช่างขวัญถ่ายไง ช่างขวัญมือข้างนึงถือกล้องนะคะ อีกข้างนึงมาจับผม จริงๆถ้าเวลาเราใช้มืออ่าทั้งสองข้างแล้วโกยผมขึ้นมาจะมี layer ที่ผิวๆสวยๆ แต่ layer จะไม่ถึงกับสูงเห็นไหมคะอ่า ขอบคุณมากๆเลยที่ทุกคนรับชมคลิปนี้จนจบคลิปเนาะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ทุกๆการกดแชร์คลิปให้ช่างขวัญนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างขวัญทำคลิปดีๆออกมาอีกเนาะ เพราะว่าโรคตาแห้งใช้โทรศัพท์มากไม่ได้จริงๆนะคะ แล้วเดี๋ยวถ้ายังไงก็กลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลย ขอบคุณนางแบบคนสวยด้วยค่ะ